สวัสดีครับพบกับผมเอ็มวิต้านะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เฮ้ย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฆ่าซอมบี้ด้วยมือเปล่านะครับ และ เฮ้ยใจเย็นๆขอออกเกมก่อนแวบ การกลับเลย เฮ้ย ขั้นแรกเราก็ล่อมันขึ้นเนินเยอะๆแบบนี้ครับ รอให้มันขึ้นมาสูงๆก่อนนะครับ น่ะมันมาแล้วแล้วก็วิ่งสวนมันลงล่างครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมัน โดดลงมาตายครับเห็นไหมเราสามารถฆ่ามันได้ด้วยมือเปล่า แล้วก็ล่อมันขึ้นมาอีกครับผม แล้วก็ล่อมันขึ้นมา ล่อมันขึ้นมาเนื่องจากความเร็วในการวิ่งของมันทำให้มันบินได้แล้วมันก็จะตายแบบเมื่อกี้ครับ แล้วก็ล่อให้มันกระโดดลงมา เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม กระโดดข้ามหัวผมไปเลยนั่นอีกตัวละ อันนี้วิ่งเฉียง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ระวังจะโดนตบได้ครับหลบหลบให้ดีเฮ้ยไอ้พุ่ม ครับล่อขึ้นมา วิ่งลงครับ <laughs> วิ่งลง ให้มันวิ่งตามมา มาแล้ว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 เฮ้ย ไอ้นี่อึดไอ้นี่ต้องอีกรอบหนึ่งครับ มา เฮ้ยใจเย็นใจเย็น วิ่ง โอ้โห ครับ นี่คือวิธีการฆ่าซอมบี้ด้วยมือเปล่านะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไหนหน้าตาแล้วนะ <laughs> บายครับผม